โฆษณา
ตามสบายลูก
เฮ้ยพี่
เต็มที่
เสีย เสียเลย
โอเคโอเค
เต็มที่นี่นี่อืม
โอ้โหไอ้เบิร์ด ให้กูนอนที่นอน
แม่ดู
ดูนี่
ไม่นอนข้างๆ
เออ
เต็มที่
ที่นอน
เออ ให้กูนอนที่นอนโอ้ย
แบบด้วยติดจมูก
กูทำไม่ได้
เราไม่ได้
กูทำไม่ได้
หัวแทบหลุด
ป้าพอแล้ว
เฮ้ยมันเยอะอะ
เดี๋ยวไปเที่ยวพรุ่งนี้ไม่ได้
หัวแทบหลุด
โอ้ดูนั่นเถอะดูเอา
เฮ้ย
โอมมึงจะกินไปไหนโอม
เบิร์ด เบิร์ด
โอ้มันอะทุ่มเท
เมายังโอมเมายัง
ทุ่มเทเต็มที่เลย
โอมเมายังลูกโอมเมายังเอาไม่ยังมาเมาเอาต่อ
กระเทยวะเนี่ย
อืม
เบิร์ด
นี่เมาจริง
โอมมา
มากเลย
กูน้อยใจ ไม่ใช่ตบกูอ่ะ
เลีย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  เลียข้างนอกพอลูก
ไม่รับไม่ได้อ่ะ
อมแล้วเมาแล้ว
คนไม่แดกแล้วก็แก้มแดกแทน กระต่ายแดกแทนนะ ปล่อยมันดิ
อย่า
มันดมมันไม่กินหรอก
วันนั้นมันยังไม่กินมาม่าของโปรดมันเชียว
มันไม่กิน
ได้ เดี๋ยวตักให้เดี๋ยวตักให้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะพวก
เมาแล้วชอบกินกับแก้ม
เนี่ยเห็นไหม
เป็นไง
อืม
เออกินแล้ว
กระต่ายเมา อืมอร่อยมาก เอ๊ะเอ๊ะ
อย่าแกล้งเขา
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
ผมจะกิน โอ้โห
ปล่อยมัน
มันจะกิน
ตัวเอง อะไรอ่ะ
ของโปรดเธอแหละ
อืมเอาแก้วไหน
ชัดเลย
เป็นกระต่ายปะวะเนี่ย
สองแก้วนี่เอาแก้วไหนให้อม
แม่งตอนแล้ววะ
อ่า
อิ่มแล้ว อิ่มละอิ่มละ
ดีดแก้วส่ง
มันยังไม่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งสอง
กำลังเล็งหาที่อยู่
ไปละไปละกำลังเมา
จะไปเยี่ยวใส่ที่นอนแล้ว
หนึ่ง สองนอนลูก นอน
เดี๋ยวแล้วคุยนะ นอน
หนึ่งสองสาม
ยังยิ่งงงเลย
อ่า